ครับผมซึ่งในงานสสชนะครับเปิดประตูสู่อาเซียนนั้นนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนนะครับปรับตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยรัฐบาลนั้นได้วางยุทธศาสตร์ระยะยาวเพื่อรองรับและก็เป็นการช่วยเป็นการยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตและการแข่งขันของประชาชนครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานเปิดการประชุมสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หัวข้อคือเส้นทางประเทศไทยสู่ประชาคมอาเซียน นายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษว่า สิบ ประเทศในอาเซียนมีพันธสัญญาร่วมกันว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะรวมกันเป็นหนึ่งภายใต้สามเสาหลักคือความมั่นคงเศรษฐกิจและวัฒนธรรม แม้จะมีความเสี่ยงแต่หากทุกประเทศร่วมมือกันเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและภูมิภาคในทุกๆด้านให้ครอบคลุม และมีการวางยุทธศาสตร์ให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงก็จะกลายเป็นโอกาสสำคัญ อาทิตย์ที่ผ่านมาประเทศไทยพึ่งพาการส่งออกมากกว่าร้อยละหกสิบ รัฐบาลจึงต้องปรับสมดุลให้คนไทยอยู่ได้หากเศรษฐกิจโลกผันผวน นายกรัฐมนตรียังระบุด้วยว่ารัฐบาลเตรียมความพร้อมวางสี่ยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศในระยะยาวอาทิ การยกระดับรายได้ของประชาชนให้เป็นกลุ่มประเทศรายได้สูง การยกระดับขีดความสามารถการแข่งขันและยกระดับสวัสดิการรัฐ สร้างความเท่าเทียมทางสังคมด้วยการพัฒนาคุณภาพคนไทย ลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน ดูแลประชากรทุกช่วงทุกวัยให้เข้าถึงการบริการพื้นฐาน รวมไปถึงการปฏิรูปการศึกษาเพื่อสร้างคนให้สอดคล้องกับความต้องการของโลก และปรับสมดุลพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
การรวมตัว สู่ประชาคมอาเซียนนั้นก็คือการรวมตัวของสิบประเทศนะคะและยังมีความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกภูมิภาคที่กว้างขึ้นอีกนะคะก็คือความร่วมมือระหว่างอาเซียนบวกสามนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาเซียนกับประเทศจีนสหรัฐอเมริกาหรือกับญี่ปุ่นหรือยังประเทศอื่นๆหรือความร่วมมือระหว่างอาเซียนบวกหกค่ะและก็ยังมีกรอบการความร่วมมือทางเศรษฐกิจของเอเชียแปซิฟิกที่เรียกว่า ที พี พี ด้วยและยังมีอื่นๆอีกมากมายดังนั้นมิติที่เรามองนั้น ไม่สามารถมองแค่ประเทศไทยคู่กับแต่ละประเทศได้หรืออาเซียนคู่กับประเทศคู่ค้าได้จะต้องมีวงต่างๆที่เป็นมิติต่างๆมากขึ้นดังนั้น พันธสัญญาต่างๆนี้ก็จะนำไปสู่ความเชื่อมโยงมากขึ้นเราจึงไม่ได้พูดถึงประชากรเพียงหกสิบกว่าล้านคนแล้ววันนี้เราขยายในเฉพาะในกลุ่มอาเซียนก็หกร้อยล้านคนแต่ถ้าหากเรารวมกับตลาดจีนตอนใต้ที่ติดกับอาเซียนก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบล้านคนเป็นต้นนะคะดังนั้นสิ่งที่เราพูดกันก็คือว่าเราต้องเริ่มมองในมิติของความเชื่อมโยงก็คือ connectivity นะคะ
<laughs> ทั้งนี้ สสช ได้จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด เพื่อกำหนดกรอบนโยบายและทิศทางการพัฒนาประเทศ เตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผลการพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาดังกล่าวในปีแรก มีค่าดัชนีความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามหก ดัชนีชุมชนเข้มแข็งเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเมื่อเทียบกับปีแรกของแผนฉบับที่ สิบ เพิ่มจากร้อยละ สี่สิบหกจุดสามแปด เป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนดัชนีเศรษฐกิจเข้มแข็งและเป็นธรรมเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์